สำหรับเจ้าสาวยุคปัจจุบันนะคะ หลายๆคนน่ะแน่นอนว่าต้องแบบอยากสวยในวันสำคัญที่สุดในชีวิต ซึ่งน่าจะมีครั้งเดียวในชีวิต เพราะฉะนั้นเราอยากจะสวยมากที่สุดในวันนี้นะคะ โดยส่วนตัวหมอเนี่ยอันแรกเลยอะที่เลือกนะคะ ในขั้นตอนการเตรียมงานอะอันแรกที่ทำคือเลือกชุดแล้วคิดว่าน่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าสาวทั้งหลายเนี่ยเลือกชุดก่อน แล้วก็ค่อยอาจจะค่อยไปอาช่างแต่งหน้าสถานที่ชุดที่เราฝันไว้เนี่ยมันจะสวยก็ต่อเมื่อนอกจากเรื่องของผิวดีแล้วนะคะ อีกอันนึงคือใส่แล้วมันต้องดูผอมดูแบบดูละหงอะเพราะฉะนั้น checklist อันแรกที่หมอจะพูดถึงก็คือเราเรียกว่า bridal toxin มันเป็นการฉีดตัวของ botulinum toxin หรือว่า botox นี่แหละ เข้าไปทำให้คอดูยาวละหงบ่าไหล่ดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าเนี่ยก็ดูเข้ารูป โดยที่มันก็จะมีเทคนิคการฉีดเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวหมอจะเอามาให้ดูกัน ทำไมการฉีด toxin เนี่ยมันถึงจะช่วยให้แบบดูละหงได้นะคะ อย่างดูในรูปนี้นะคะ Gwyneth Paltrow เนี่ยคือเธอก็เป็นคนที่สวยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าดูบริเวณตรงคอเนี่ยจะเห็นว่า web neck เนี่ยมันดูป้านไปนิดนึง มันเลยทำให้คอเขาดูตัน เจ้าสาวเนี่ยถ้าสมมติมีตรงส่วนนี้จะดูแบบคอตันๆนิดนึง แล้วก็ดูคอไม่ค่อยยาว ทีนี้ไอ้ตัว bridal toxin ที่หมอพูดถึงเนี่ยมันสามารถจะเอามาลดบริเวณกล้ามเนื้อตรงนี้ได้ แล้วทำให้คอดูยาวขึ้นนะคะ รูปซ้ายก็จะเป็นรูปก่อนฉีดนะคะ รูปขวาเป็นรูปที่ฉีดไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยพอฉีดลดไอ้ตรงแผงคอตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เอ้ยคอดูยาวขึ้น ดูละหงไหล่ดูสวยขึ้น เพราะฉะนั้นสำหรับชุดเจ้าสาวเวลาใส่เนี่ยก็จะทำให้ดูใส่สวยขึ้น โดยเทคนิคการฉีดมันจะอยู่ที่กล้ามเนื้ออันนี้ค่ะ กล้ามเนื้อ trapezius นะคะ มันจะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณด้านหลัง โดยจุดที่เราจะฉีดเนี่ยจะฉีดบริเวณของต้นของกล้ามเนื้อตรงที่เป็นแผงคอ เวลาฉีดเข้าไปพอกล้ามเนื้อมันทำงานน้อยลงเนี่ยขนาดของกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะลดลงด้วยทำให้มุมของคอและก็ไหล่ดูใกล้เคียงกับ เก้าสิบ องศามากขึ้น ดังนั้นมันจะทำให้คอดูยาวขึ้น ถ้าเราฉีดกล้ามเนื้อตรงนี้ให้มันลดลง คอเราจะดูยาวขึ้น อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่ทำให้คุณเจ้าสาวใส่ชุดสวยขึ้น คอก็จะดูยาวระหงนะคะ